เจถ้าเราอยู่ในเวสเอสได้ละ เอไข่ก็เก็บไว้ เอไม่ให้ต้นเฟีย โอเคครับแล้วไข่เปิดเสริมสุมาสองดีไหม เอาทองจะเอาทองอีก จะเอาทองครับเพราะว่าเราต้องเม็ดตา ไปเลยนะคะ เห็นไหม เอาขาหายไปไหนอะหาดิ ให้ตีช่วยหาอย่างนั้น เสาไฟแล้ว เดี๋ยวแต่พอแบบเรามีน้ำนมนะน้ำมนต์กับน้ำตาชา เป็นเราถ้าถ้าเจนเจมเงียบเอาไว้ด้วย นี่เปิดต่อต่อ ไว้หน่วยครับ โอเค ถูกหมายว่าครับเสียแต่ง่าย ตรวจกระสุนก็ ตั้งคืน อันตรายอันตราย น่าจริงโอเค แต่ก็เราก็แป๊บ ได้สองคนครับไม่รู้ว่าเล่นกับคนไปกับคนอื่นมั้ง โอโจโอโจอีกโอ้ยน่าจะเจเออเจโกเออมันชื่อเจโก มันชื่อโกโจแต่กูได้ชื่อว่าเจโกครับรู้จักปะครับแล้วปิดแบตเตอร์ครับ แต่เมื่อไม่พอแล้วมันมันมาหลักน้องอีก ซอมบี้ธรรมดาก็มา ผมเรียกเสร็จหมามาก็มันน่าจะไม่ยิงหมาก็จะ มาทำไมสุด องหลังนี่ ดามีน้ำน้ำน้ำมันทางลง แล้วยิงน่าติดอยู่แล้วปืนเนี่ยถ้าเราเล่นอาชีพเอาชีวิตรอด หาที่สองเราง่ายสุดคืออาชีพรอดเหรอครับกับหมาป่า โอเคเรียบร้อยเนาะ ไม่ฝุ่นอ่ะกูเจ็บแขนแต่เนาะแขนแต่ โอเคค่ะแล้วดูสื่อจะสองพันห้าเมตรแล้ว เต็มไปเราจะเต็มปัวอุบค่ายทหารค่ะอันนี้เรามาอยู่กับโกโจครับโกโจโกโจสัตว์ตะลุ แก ดีทุกแผนก็ตายละเดียวครับเราเล่นสายตะลุ ความมาก็บาลาเดียว โอเคนะโมตัสสะเข้าไปนะโมตัสสะว่าโตอะโตนะโมตัสสะปัง นี่ตันเตียอยู่ไหน ที่ถ่ายที่แรกของ โอเค เรียบร้อยปุ่มนะโอเค จับเรียบร้อยแล้วก็ หลุดมาทำไมอ่ะ หลุดมาไอไอไอบ้านหนาเกินเนาะโอเค เก็บเก็บแป้นแดงครับเอาให้หมด เอาเป็นสายสอง เอ เอ เอก็เก็บไปมา ตามนะ มีลูกซอง ตัดผสมธรรมดาแพนเดต เอามาให้หมดครับแม่งโด โดอย่างโอเค โอเคครับถ้าซอมบี้เกิดตรงนั้นเราจะเล่นแบบนี้ครับ ถ้าเราเจ็บไม่สักอ่านละ โอเคเกิดแล้ว เกิดแล้วก็ยิงปุ๊บ สนุกสนุกครับ อืมแต่ชาติ ตายแบบนัดเดียวลุ้นเรื่อง เหมือนคนที่ค่ะ โอเคเนาะแป๊บ อืมตาย ตายแบบนัดเดียวรู้เรื่อง คุณเนี่ยตายมันกด <laughs> ตายไปตกลำลาง <laughs> สนุกดีอะ สนุกไหมจ้าสนุกดีจ้าต้อง แดดมาดิเกิดมาดิ <laughs> ดูว่าหมดนะ หมดนะ โอเคน่าจะหมด ต่อเพื่อตก ดีไป ผมไม่ลูกซองละ เดี๋ยวไปเนี่ย ป้าได้มาแล้วเจ็บหันเหลืออีก เจ็บอีกสิ ว้ายโอ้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 ย น้อง <laughs> ทำอะไรพี่อยู่เนี่ย โอ้พี่ล่วงข้างล่างมาแล้ว เนี่ยไปต่อเลยครับ เอา นี่ แต่โอ้โหต่อย ไม่ มาตังแล้วมาตังกูแตก แตกเลย อุ๊ย มันมีอะไรเยอะตอนนี้วะ นี่เป็นแดงครับ โอ้น่าจิตติ เป็นแดงครับเขียนเป็นแดง โอ้โหแต่ ปราสาท อย่างตึง กระสุนก็หมอคือพี่ตายครับแน่นอนว่ากระสุนมันเสียเยอะ โอ้มหาศาลนี่ เกิดอยู่ครับแต่ว่าจะหามีดแวมผ่า อ๋อต้องขึ้นต้องส่ง แต่ กูก็สวน ขอบคุณพระเจ้าที่มันให้กระสุนนะ สุดท้ายแล้ว โอเคค่ะนี่เราอยู่ตรงนี้แหละค่ะคือเมื่อ ว่าจะมาถึงห้าหมื่นดาวเกิดหกหมื่นโอเค แล้วก็ผมก็พวกปืนงูทุกสุนพร้อมนะ โอเคต้องจะยาก ผมต้องเอาคู่เพลิงไปด้วยเพราะว่ามาบอกระเบิดปุ๊บดาต้องรีบวิ่งนะ โอเคครับแล้วก็ วางตรงนี้ปุ๊บ วางแล้วก็ แล้วก็ปุ๊บปั๊บ ไปเลยครับรอแล้วเวลามันระเบิด ตุ้ม โอเคไปแต่เดี๋ยว เราจะหาอันนั้นนะครับ หาที่ขุดค่ะแต่ต้องมาเกิดอีก โอเค เราเตรียมพวกกระสุนพร้อม มีความฝังด้วยไป เกิดใจหนึ่งทำไมอย่าเตือนจะเกิดได้ที่ ที่มีชอบหลัก แอบต้องระวังหลังด้วย โอเคเพื่อนโอเคขายครบแล้วไปอันต่อไปก็ เหมือนเดิมครับเราก็เอาคุกมาวันที่เอามาอะไรนะ กูมาระเบิดมา ต้องตีหลังครับ แอป กูอยู่ใต้ก็ แดกมามาตั้งงู เลื่อนหลัง โอ้ เกือบแตก มองเพื่อเก็บครับปีจะได้จิตเชน ติดพันแผล ติดพันแผลโสบันที่พันแผล พี่เขาจะเตรียมปืนป้อมไว้ แม่งเกิดแล้วเกิดได้ เฮ้ย โอ้โหเกิดจ้ากูอีกเว้ย มันเกิดตลอดครับเราต้องรีบไป แต่ แม่งเกิด เราเรามาสองคนเราก็แบบหมาป่ามันน่าจะไม่เจอ โอเคครับเราเก็บไปค่ะเรียนี่ค่ะวันนี้เรา โอ้ย โอ้ my god เอ๊ะ My god โอ้ my god โอ้ my god ยิงแซลมอนไหนไปแซลมอนเลยเชื่อแซลมอนโจรมา เฮ้ย ก็ไหวไหมไม่ไหว แล้วเพื่อนฉันรอแล้วโซกุป โอ้ นะ เออ แต่เขาไม่มีแซลมอนจ้ะ ผมแจกกระต่ายไหมไหมครับกระต่ายไหม เรียบร้อยครับ โอ้ ตึง หมอสองตัวแล้ว โอ้ย โอ้ my god โอ้ยนะกูซิม จะตายยัง โอ้น่าสนใจว่ะ แอมดูก่อนดีกว่า จะตายอ่ะ โอ้ my god โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ยี่เลย ว้าวโอเคก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้กดแชร์นะคะนี่ลามาต่อสวัสดีค่ะ